เดี๋ยวกูเลือกตัวไซส์เราแล้ว
เอาใหม่กูไม่ได้ยิน
เอาใหม่เหรอ
เออกูไม่ได้ยิน
เอาเหมือนเดิมปะ
เออเอาเหมือนเดิมเหมือนเดิมขอแบบเป็นบะบะหมี่หมู
บะหมี่หมู
อืมบะหมี่หมูมัน ไซส์กับแม่มึงอะตอนนั้นนะไม่ใช่ นะวันนี้วันนี้จะมาสอนเล่นสอนเล่นไซส์กันเออเราจะมาสอนเล่นไซส์กัน
อ้าวชี้ค้างเลย โดย
เราจะ
จริงเหรอสอนจริงดิ
สอนจริงดิแคนเราโหดไซส์อยู่แล้ว
มึงสอนนะ
อืม
<laughs> กาฟูด
เอ้าไอสัตว์ มาอันดับแรกนะครับเราต้องหยิบไซส์ก่อนเลย ห่วย อันนี้ผมจะเริ่มจาก combo basic กันนะ basic combo นะครับผมก็ก็คือ Natural Right กระโดดเนนะครับก็คือ basic เลยนะครับแต่ว่าเราสามารถต่อได้นะครับจะ side air ต่อก็ได้นะครับจะกระโดดแล้วก็ side air ต่อก็ได้ เนี่ยเริ่มจากเริ่มจาก
ดีกว่าเยอะ
combo ต่อของ End Ride นะครับก็ต่อก็กระโดดแล้วก็ side air End Ride กระโดด side air นะครับแล้วก็ จะกระโดดแล้วก็ทำอย่างนี้ก็ได้นะครับ ก็
ไรประโยชน์
คือ ไม่ไรประโยชน์มัน read ได้ End Ride กระโดดเฉียดลอยไปข้างหน้าแล้วก็เอ็กเขาเรียกว่าอะไร reverse nair มึงทำดิ
ว่ะ เอ็กซ์พีเรียด
เออนั่นแหละ experience
เอ่อรีเวิร์สเดย์นั่นแหละ
ก็เหมือนกันนั่นแหละ
สปอร์ตดอนนะ ตบง่ายไม่ต้องเอ็กซ์พีเรียด
ก็มันเท่อะเออทำอย่างนั้นก็ได้ แล้วก็อีกอีกอีกอันหนึ่งอีกอันหนึ่งนะครับก็คือ down air นะครับแล้วก็ End Ride อันนี้เป็น two combo นะครับ
เครียด
คือไซส์มันเยอะนะครับคือ มันเยอะจริงๆมันเป็นพวก จี จี Sting Breaker อะไรพวกเนี้ย หรือว่าเราจะปาของนะครับก็ได้นะครับ โชว์ดิ ปาของแล้วก็ใช้ unarmed อัน unarmed down right แล้วก็กระโดด
ลูกเกดแล้วก็ดาวเอ
down air
อันนี้เลื่อนเยอะแล้ว
นี่นะครับ ประมาณนี้
นี้เอาไว้โชว์เท่
แล้วก็ สามารถที่จะ end ride end ride recovery นะครับ
อันนี้ส่วนใหญ่จะใช้ค่า
ใช่ ต่อไปก็จะมาดูส่วนของ side ride หนึ่งนะครับ side ride หนึ่งเดี๋ยวเดี๋ยว side ride หนึ่ง ก็ใช้ค่าได้นะครับใช้อันไอ้ side ride หนึ่งนะครับก็คือกด side ride กดเดินหน้าค้างนะครับจะเป็นท่านี้นะครับ ซึ่ง
หน้าค้างแล้วก็กด
ไปตายก่อนไป
E
ซึ่งมันสามารถต่อได้ด้วยเอ่อ down right นะครับ side right หนึ่งนะครับเนี่ย นี่นะครับต่อได้ด้วย down right นะครับ แล้วก็เอ่อ วีมายืนอยู่ตรงตรงนี้ดิยืนตรงนี้เออ ต่อด้วย recovery ก็ได้นะครับแต่ว่าต้องเชดดอทนะครับ เนี่ยนะครับก็คือต้องให้กระโดดนะครับ จะโดดถอยหลังทำไมวะน่า
กระโดดหนี
เออ นี่ประมาณนี้ แล้วก็เวลาศัตรูอยู่ตรงนี้นะครับ เวลาศัตรูกำลังจะขึ้นมานะครับ เราสามารถที่จะ downlight ดัก ดัก downlight ดักได้นะครับ นี่นะครับ ผมทำให้ดู ก็นั่นนั่นแหละครับ ก็ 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 downlight ดักนะครับ ส่วน combo sidelight ก็ combo sidelight มีแค่นี้ไหม sidelight หนึ่งมีแค่นี้นะมั้ง ก็ต่อไปก็จะเป็นส่วนของ sidelight สองนะครับ ก็ sidelight สองจะเป็นท่านี้นะครับ ก็คือกดเดินหน้าแล้วก็โจมตีแล้วก็ปล่อยนะครับ นี่ครับ ปล่อยตอนที่มันมันจิ้มครั้งแรกอะเนี่ย มันจะเป็นท่านี้นะครับ ซึ่งเราสามารถที่จะ เอ็ม ซิก ได้นะครับ มันมันจะดูดนะครับ
สอนได้กวนตีนมากปล่อยตอนมันจิ้มครั้งแรก
<laughs> แล้วก็สามารถที่จะ อันอันนี้ก็เป็น two combo เหมือนกันนะ แต่ว่ามันยากนะครับ นี่นะครับ
ดูคอมโบด้วยเหรอ
ใช่ใช่จะเมื่อไหร่ไหนเฮียไม่ใช่ ก็เป็น combo อ่ะ ก็คือ sidelight สองนะครับ แล้วก็ neutral right แล้วก็โชว์ดิ
อ่ะ
โชว์โชว์ เออนี่แหละ อันนี้นะครับ แล้วก็สามารถที่จะ recovery ได้นะครับ sidelight สองแล้วก็ recovery
มันมันต้องกระโดดด้วย
อ่าโอเค เออ นี่แหละ ประมาณนี้ sidelight สอง
เดดดอทไปข้างหน้า
แล้วก็
กับข้างบน
จะ sidelight สองแล้วก็ nair ก็ได้นะครับ แต่ว่าเป็นการ read นะครับเพราะต้องกระโดด นี่นะครับ ก็จะพอดีเป๊ะเลยแบบบวบวบเลยเนี่ย ผมลืมโดดนะครับ นี่นะครับ มันจะบวบเลย แล้วสองแล้วก็กระโดด down air นะครับ นี่นะครับ ก็จะเห็นกันคุ้นชินใน montage นะครับ นี่นะครับ ประมาณนี้
เพราะว่ามันเท่นะ
แล้วก็อีกอันนึง sidelight สองกระโดด sidelight สองอีกรอบหนึ่งนะครับ แล้วก็ recovery ก็คือ gravity cancel
นี้เป็นรีสปอร์ตดอท
ใช่ ก็คือ sidelight สองกระโดด gravity cancel sidelight สองแล้วก็ recovery นะครับ อ่าวีทำดิ
ไม่ต้องกระโดดนะครับ
เออ ไม่ต้องกระโดด เออ ใช่ใช่
มันไม่ spot dodge อะ
พอดียังไม่ตื่น นี่นะครับ ก็ finish him ได้เลยนะครับ แล้วก็ต่อไปจะมาส่วนของ downlight นะครับ downlight เนี่ยก็จะมีหนึ่งกับสองนะครับ นี่นะครับ อันนี้ก็ได้นะครับ
อันเนี้ย
เป็น
สอนสอนวิธีทำด้วยสิเพื่อน
ก็ downlight อย่าเพิ่งนี่ยังไม่ได้พูดเลย downlight สองใช่ไหมครับ เสร็จแล้วก็ chest dodge ขึ้น chest dodge เอ่อ diagonal dodge ขึ้นไปสี่สิบห้าองศาไปทางข้างหลังเลยครับ ไปทางที่เขาจะโผล่มาข้างหลังเราเนี่ย แล้วก็ nair นะครับ คือผมไม่ค่อยได้ทำนะครับทำพลาดด้วย นี่นะครับ ประมาณนี้นะครับ แล้วก็ต่อด้วย down right สองก็ได้นะครับ ซึ่งเราจะทำแบบวน loop แบบตึ๊บๆอย่างนี้ก็ได้นะครับ
คือเราเวลากดอ่ะ เรากดข้างล่างแล้วก็โจมตีนะครับ โดยที่ไม่ต้องกดเดินไปข้างหน้า เพราะว่าถ้ากดข้างล่างกลับไปข้างหน้าแล้วโจมตีอ่ะมันจะเป็นการเตะไปข้างหน้าก็คือ down right สองนะครับ เอาเอาอะไรก่อนอ่ะ
Down right หนึ่ง
spot dodge หรือว่าอะไร down right หนึ่ง
spot dodge down right หนึ่ง spot dodge
spot dodge ก็จะมีหลายอย่างนะ สมมติ spot dodge เราก็เราก็ ถ้าถ้าเป็นเลือดเยอะแล้วเราก็ down air ก็ได้นะฮะ ไม่ spot dodge ช้าจังมือเรื่องอะไรดิ
อันนี้คือกวนตีนนะครับ เอาเอาใหม่เอาดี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 นะดีดีนะ ก็ต่อด้วย down air ได้นะครับ
ไม่โดนเนาะ
ขี้เกียจ ต่อต่อ นี่ครับ ก็ต่อด้วย down air นะครับ ก็กิมได้นะครับ เออ นี่แหละ ก็คือดะต่อไปนะครับก็จะเป็น เอ่อ down right หนึ่งแล้วก็กระโดด side air นะครับ นี่นะครับ ก็จะประมาณนี้นะครับ ซึ่งผมทำบ่อยมาก นี่นะครับ อืม นั่นแหละ
ทำไม
นี่ ใช่
ไม่กระโดดมันก็เช็ดดอสด้วย
แล้วก็ต่อ ต่อด้วย down air สองก็ได้นะครับ เนี่ย บอกแล้วไม่เชื่อ สกินเกลียวมันตะแปะมันปะแปะตะแปะมันนี่นะครับต่อด้วย
อ่ะ ใครจะโดน
side air เอ้ยไม่ side air side right นะครับ down right สองแล้วก็ side right ใช่ แล้วก็จะจะเป็น side right สองก็ได้นะครับ นี่นะครับ แล้วก็ต่อด้วย recovery ก็ได้ อ๋อ มันต้อง มัน มันต้อง
เช็ด
มันต้องเชดดอทเข้า เข้าไปนะครับ นี่ ก็จะได้เลย เชดดอทนะครับ แล้วก็ เอ็นไลท์นะครับ <laughs> อุ้ย perfect จังวะ ว้าว ตาย อ๋อ ใช่ combo นี้นะครับ ต่อได้เรื่อยๆเลยนะครับ ก็มัน very good หรือ หรือเราจะ gravity gravity cancel down right
เลือดเยอะแล้วอะ
สองก็ได้
มันมันมันเยอะเกินแล้วอะ
ต่อไปเราจะมาต่อกันที่ down A นะครับ โชว์ดิ down A หนึ่งก็ไปข้างหน้านะครับ ส่วน down A สองก็คือสลับข้าง สลับข้าง down A สอง นี่ก็ประมาณนี้ ใช้กิมได้ ขึ้นมาดิ down air หนึ่งนะครับ ก็ก็คือกระโดด down air นะครับ แล้วก็ end ride นะครับ นี่ครับก็จะได้เลย นี่ไง lead ไง แล้วก็สามารถต่อด้วย side ride ก็ได้นะครับ นี่นะครับ จะเป็น side ride หนึ่ง side ride สองได้หมดเลยนะครับ
combo เปล่า มีต้อง down air เออต้อง down right แล้ว
เพราะว่ามันเยอะแล้ว นี่นะครับ ก็จะได้ต่อด้วย down right ก็ได้นะครับ แล้วก็ ต่อด้วย Recovery ก็ได้
ใส่ใส่
แต่ว่ามันต้องไอ้นี่นะเว้ย มันต้องแบบเขาเรียกว่าอะไรวะ
ใส่
อันนี้คือเลือดเยอะต้องใช้ฟิก นี่นะครับ
ต้องกระโดดด้วยนะ
ศัตรูต้องกระโดด
กูต้องกระโดดด้วยนะถึงจะทำได้
ต่อไปก็ไปที่ down air สองกันเลยครับน้องๆ down air สองก็สามารถเนี่ย side side air ก็ได้นะครับ ต่อด้วย side air
เดาไรก็ได้นะถ้าเรื่องมันเยอะขนาดนี้แล้ว
อ๋อไม่ใช่พีพีพีโทษโทษ นี่ครับ ก็ตายเลยเห็นไหม down air สองก็คล้ายๆ down air หนึ่งเลยครับ ต่อด้วย side side ride แบบไหนก็ได้นะครับ ทั้งสองแบบแล้วก็ต่อด้วยเอ่อ end ride ก็ได้นะครับอ๋อผิดผิดผิด ก็คืออันนี้คือเลือดเยอะแล้ว ก็ต่อด้วย side sig แม่งเลย เนี่ยต่อด้วย side sig แม่งเลย ก็จะประมาณนี้นะครับ ก็ down air ก็เหมือนเหมือนกันเลยนะครับ ต่อไปก็ combo string นะครับ เออเออลืมไปมันมี nair มีมี nair สองด้วยนะครับ นี่นะครับ nair สองก็ ก็คือเริ่มจาก end ride ก่อนก็ได้นะครับ
เหมือน down air เลย
อืม มันตูดชิดอะดูดิ มันชิดอะ
double ก็ได้มั้ง
เออ แค่นั้นแหละ ว้าว สามารถต่อด้วย down air ก็ได้นะครับ ถ้าเกิดศัตรูเขา
ไม่กระโดด
เออ ไม่กระโดด ถ้ากระโดดก็จะต่อด้วย
มีครบ
recover ก็ได้นะครับ นี่นะครับ ก็จะ
หรือไม่ก็ side air ก็ได้นะ
อืม side air ก็ได้ หรือจะ Gravity Cancel แล้วก็ Gravity Cancel แล้วก็ Down Right ก็ได้นะครับ
ดาวไลท์
ก็คือจะได้หมดสดชื่นลองลื่นสดจัดประหลัดบอก เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว ดูว่าอันนี้เป็น combo แบบ advance เลยนะ แต่ว่าผมลืม nair สอง
มันอะไรประโยชน์
ทำก็มันเท่อะนี่นะครับ
มันได้แค่เท่อะ
เออ
ทำง่ายกว่านั้นก็ได้
ลีดสปอร์ตดอทอะนะ เนี่ย เป็นไง เป็นไง
ไม่ได้ดอท ไม่ได้ดอทเฉยๆหรอก
ซึ่งเราเอาสามารถเอาเราสามารถ เอ่อ เอา combo ที่บอกไปทั้งหมดเนี่ย เอามาเชื่อมต่อกันให้เป็น string combo ได้นะครับ คือเราสามารถแต่งรูปแบบเองได้เลยนะครับ ก็คิดๆเอาแล้วกัน อืม combo size ก็มีแค่นี้ครับ เราไป เนี่ยครับ เรา
มันมีเยอะกว่านี้แหละ
คือมันต้องเชื่อมกันเว้ย มันต้องเอามาประติดประต่อกัน ที่ที่บอกไปทั้งหมดก็เป็น combo ที่แบบว่า ก็คือแบบพอใช้ท่านี้แล้วสามารถต่อด้วยท่านี้ได้อะไรแบบเนี้ย เราก็เอาไปเชื่อมกันเอง แล้วแต่เราจะสรรสร้างนะครับ
ไซส์มันต้องสร้างสรรค์
อืม มันต้องสร้างสรรค์
เอาจริงไซส์มัน เล่น combo ถ้าแบบ combo แบบ จริงๆเลยนะถ้าไม่ใช่กับบอทมันเล่นเยอะไม่ค่อยได้หรอกเพราะว่า ศัตรูเขามี dodge กัน
ใช่
ไซส์เขาต้องเล่นให้
เราต้องรอ ต้องรอดอสไง
ศัตรูใช้ dodge ก่อนแล้วค่อยต่อแบบ combo ยาวๆอันนั้นอ่ะดีกว่า
ไป
เอาไปลองจริงได้ยังอ่ะ
ไปดิไป โอ้ใครเรียกวะเนี่ย
เจฟ
ว่าอะไร
กู
ทำไม
ไอตารางที่เมื่อวานฟ้ามันส่งในกลุ่มอะ
อะไรวะ
ตกลงมันได้ใช้ปะ
ไม่รู้ งงเหมือนกัน
เฮ้ยอะไรเนี่ยอย่าเข้าเขตคนเขากำลังทำคลิปกันอยู่มึงโห อยากดังก็ไม่บอก
ใจเย็นใจเย็น
แหมอยากดังนะเนี่ยเราเนี่ย
<laughs> อยากดัง อยากดัง
แหมเห็นไอ้เจฟดังหน่อยไม่ได้เลย
เฮีย
เอา โบสิงสวยๆก็คือไซส์ก็ยังไม่โหดเท่าที่ควร ถึงแม้จะโดน nerf มาเยอะแล้ว ก็ยังไม่โหดเท่าที่ควร
ตั้งแต่ Sandstorm อ่าเอาเอาไปแข่งอ่ะ
อืม ไซส์ก็โดน nerf ยับๆเลย แต่ว่ามันก็ยังเล่นได้อยู่นะ ถึงแม้ว่าดอยวินโดว์มันจะเยอะ แต่ว่าคนผู้เล่นใหม่ก็ ก็คือยับอะ ผู้เล่นใหม่ก็คือยับอะ ส่วนพวกเราก็ชิวๆอยู่แล้วนะ
เฮ้ยอย่าไม่ได้ห้าม
เห็นปะลีด เป็นไง โอ้
เฮ้ยเอ้ยได้ใช้ละ
holy shit เอ้า ไอสัตว์กวนตีนแล้วเนี่ย กล้าอะไรวะ เฮ้ย เห็นป่ะเรา spot dodge แล้วก็ punish เขาได้เลยนะครับ โอ้เล่นไซส์เป็นปะเนี่ย โอ้ น้องๆ
ปั๊บปั๊บ ปั๊บ บบ
เอ้า what เอ้า holy shit holy shit โปรแล้วไอ้เหี้ยไม่ไหวว่ะ
ตั้งใจเล่นป่านนี้มึง ยับแล้วบอกเลย
I guess I'm just a play date
อย่า
โอ้ย สัตว์
อะไรเนี่ยคนจะฆ่าตัวตาย
คน
อะไรเนี่ยคุณบังผมทำไมนะครับ
คนคน
เล่นฉากเนี้ย
โบโดนจังบะเนี่ย
โอ้ my god
นี่แบบเขาเขาบัฟเลยเว้ยบัฟซีดีเลยเว้ย
จับจับ
รีรี damage กันนะ
เอาสุดท้ายเอาเป็น
I guess I'm just a play date to you.
ทัน เวง
โอ้โห ชิบหายนัวเนียมากเลย ไม่คนสิกระชา จากทางที่ดี ของ
ธรรมดานะ
นั่นน่ะ
ทำไมเจอแต่คนเออวะ